พี่พี่ครับ roadmap ในปี 2026 ของรายการ First Ultimate เที่ยวสุดโลก มีแผนถ่ายทำและกิจกรรมอย่างไรบ้างครับ
ต้องบอกว่าหลักๆตัวของการถ่ายทำเนี่ยเรามีความเรื่องของความหลากหลายเรื่องของวัฒนธรรมอยู่แล้ว ก็อาจจะมีในหลายๆประเทศว่าจะเป็นโซนยุโรปเอยโซนอเมริกาเอยหรือว่าในโซนเอเชีย ซึ่งเป็นตัวหลักอยู่แล้ว เราเน้นถึงเรื่องของ destination และประสบการณ์ที่แฟนรายการจะได้ค้นพบมากกว่าครับ ตรงนั้นอีกอย่างหนึ่งเรื่องของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าหลักๆอย่างที่present ไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือจะมีเรื่องของตัวแรลลี่สองงานด้วยกันก็จะมีเรื่องของตัว Summer Rally ที่ชื่องาน Hit the Beach นะครับซึ่งต้องบอกอย่างหนึ่งคือศิลปินที่จะมาร่วมงานนี้ก็คือ พูดได้คำเดียวว่าใครจะไปยกมือขึ้นครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือเป็นงานของ Fairy Tale เป็นช่วงของ Winter Rally อีกหนึ่งงานนะครับก็อันนี้จะเป็นตัว main หลักของรายการอีกหนึ่งงานที่จะพลาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของตัว The First Ultimate Fair นะครับที่จะจัดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานแฟร์เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวการกินเป็นไลฟ์สไตล์ทั้งหมดนะครับและอย่างหนึ่งคืองานแฟร์นี้จะไม่เหมือนใครเลยก็ต่อเมื่อคุณมาช้อปปิ้งที่ในงานแล้วเนี่ยทุก 100 บาทจะมีสิทธิ์จับรางวัลต้องบอกว่าเหมือนเป็นกิมมิคของตัวรายการเลยที่มีแต่แจกแจกแจกแล้วก็แจกเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่นักข่าวบางท่านได้รับไปแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คืออีก 3 โปรแกรมหลักๆ ที่มีพันธมิตร partner นะครับที่อยู่คู่กับทางรายการ The First Ultimate มาก็จะมีในส่วนของที่เป็น The First Ultimate Big Fan by กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะครับอีกอย่างหนึ่งก็จะมีเรื่องของตัว The First Experience by AIS 3BB Fiber 3 และกิจกรรมที่เกิดขึ้นใหม่ในปีหน้าก็คือกิจกรรม The First World เอ้ย World ขอโทษครับWorld of Show นะครับ The First World of Show ของเราที่จะเกิดขึ้นภายในปีหน้า ซึ่งตรงเนี้ยเรายังรอรับ partner ของเราอยู่ในปีหน้าครับ
10 ปี ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 10 นะครับ ก็ครบรอบ 10 ปีของ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกนะครับ ก็อย่างที่แฟนรายการติดตามกันมา 10 ปีแล้วนะครับ ก็ยังเดินทางกันต่อในปีหน้านะครับ ก็จะมีอะไรที่เป็น The First มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่ๆ ที่นอกเหนือจากที่อยู่ในทีวีแล้วจะมีกิจกรรมด้านนอกเยอะแยะมากมาย ยังไงแฟนรายการนะครับ หรือใครที่ยังไม่เป็นเนี่ยก็ฝากไปติดตามพวกเราได้นะครับ ก็จะพาไปเที่ยวสุดโลกด้วยกันครับ
การเดินทางแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับ เดินทางมา10 ปีมันมีความสุขขนาดไหนครับสำหรับพวกเรา
มีความสุขไหมครับไม่ค่อย
ผมมีความสุขตลอดครับผม
แต่ทำไมไม่ค่อยได้ไปด้วยกันเลย
ครับต้องบอกว่าคือว่าผมเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ปีที่ 5 ก็คือวันเนี้ยก็ครบรอบ 5 ปีครับผม จริง ๆ ก็ต้องบอกว่ารายการนี้ปลุกปั้นผมมาตั้งแต่สมัยที่ผมยังเซ็ตผมไม่เป็นอ่ะ <laughs> คือไป
ตอนนี้
ก็ยังเซ็ตไม่เป็นอยู่ก็เลยเป็นอย่างนี้หัวหยิกเลยครับก็จริง ๆ แล้วก็สนุกครับผมก็แม้ว่าจะห่างจอไปประมาณสัก2 ปี แต่ว่าเดี๋ยวได้กลับมาแน่นอน
รออยู่ครับอยากไปเที่ยวด้วยกันครับ
อยากเที่ยวกับพี่ๆแล้วครับ
ใช่ครับ
มีประสบการณ์
อ่ะ
ครับผม
เป็นไงบ้างกับรายการนี้
จริง ๆ ผมรักรายการนี้มากๆ คือก็จะมีช่วงเหมือนไมเคิลก็คือช่วงที่ผมจะต้องคอนเสิร์ตหนักๆเนี้ยผมก็หายไป2-3 ปีเหมือนกัน แต่ว่าก็มันก็เป็นจังหวะชีวิตแต่ว่าที่เนี่ยคือมันคือการท่องเที่ยวที่แบบว่าเป็น DNA ของพวกเราทุกๆคนอยู่แล้ว คือพิธีกรทุกคนมีความสุดอยู่แล้ว เวลาเที่ยวก็สุดกันทุกครั้ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามเลยว่าคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการเนี่ยก็ต้องเข้าใจ character ของเราทุกคนอยู่แล้ว เรารักรายการนี้มากๆ แล้วก็ยินดีมากๆที่กำลังก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่ 2 นะครับผมก็ยังไงก็ต้องฝากตัวด้วยนะครับ
เตย
ครับ ถ้าพูดถึงรายการนี้นะฮะ แล้วก็ผมเชื่อว่าเอาจริง ๆ แล้วอ่ะทั้งหมดของรายการนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีคนดูนะฮะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคุณค่าของทุกอย่างที่พวกเราไปเที่ยวเนี่ย ผมมองว่าความสนุกของมันอ่ะนอกจากที่พวกเราได้ไปเที่ยวเองเนาะของผมมันอยู่ที่คนดูด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนที่เป็นคนที่เพิ่งดูก็ดี หรือคนที่จะเพิ่งรู้จักรายการเราก็ดี ก็ฝากรายการเราไว้หน่อยละกัน เพราะว่ารายการเราก็เดินทางมาเรียกว่า 10 กว่าปีแล้วนะครับผมก็ขอให้มันมีไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ด้วยละกัน เพราะว่าผมเพิ่งมาเรียกว่า 3 ปีได้เองมั้งใช่ครับก็มีความสุขมากๆครับที่ได้ทีมงานที่ได้เพื่อนๆทุกคนในเนี้ยแล้วก็ทีมงานช่วยเหลือครับผมก็ดีครับอยากให้ทุกคนไปเปิดประสบการณ์ด้วยกันครับผม
กี่ปีจ๊ะ
นี่น้องใหม่น้องใหม่ฝากน้องใหม่ด้วยครับ
15 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรายการเลย
รายการ
original
15 ปีที่ทำรายการ
แล้ว
ประมาณ 5 เดือนครับประมาณ 5 เดือนเพิ่งเข้ามานะครับก็ไปมีมาเก๊ามามีไต้หวันประมาณนี้นะครับก็เอาจริงประสบการณ์ยังไม่เยอะเท่าพี่ๆอยู่แล้วเพราะว่าเป็นน้องใหม่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้เลยตั้งแต่มาถึงเนี่ยคือเรามาเจอทีมงานใหม่ๆเพื่อนร่วมงานใหม่ๆนะครับผมน่ารักมากทุกคนอยู่เป็นครอบครัวจริงครับและยิ่งเวลาการไปเที่ยวแบบนี้เราดูแลซึ่งกันและกันนะแล้วก็พาไปเที่ยวสุดโลกแบบสุดโลกจริงๆเพราะว่าพี่ปิ๊กไม่เคยห้ามใครนะครับพี่ปิ๊กไปสุดด้วยตลอดนะฮะ
แน่นอน
ครับผม
เวลาเขาไปกับเราเนี่ยเขาไปสุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหัวเรือใหญ่ไปทางนั้นนะฮะเราก็ไปสุดพร้อมๆกันนะแล้วก็พาคนดูไปสุดด้วยตัวประเด็นมีโอกาสได้เจอกับคนดูรอบหนึ่งนะครับที่เป็นแฟนๆรายการตอนไปแรลลี่ครั้งแรกโอ้แฟนๆรายการเราน่ารักมากเลยครับต้องกราบขอบพระคุณจริงๆครับที่เหนียวแน่นมากๆกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ
ครับ
เพชรล่ะครับ
พี่เพชรครับ
เพชรตะวัน
กับพี่ใจจอยเป็นไงบ้าง
ครับก็ตัวเพชรเองก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ร่วมงานกับพิธีกรหลายท่านมาก ก็คือเขาจะจับคู่ว่าเอาเพชรไปคู่กับพี่เคิลเอาเพชรไปคู่กับพี่เต๋าเอาเพชรไปคู่กับพี่แม็กเอาไปคู่กับพี่แพทริกซึ่งเดี๋ยวจะมีทริปเราจะเกิดขึ้นด้วย แต่ว่าจะไปที่ไหนรอติดตามดูนะครับก็ต้องบอกว่าพิธีกรเนี่ยพอไป1เนี่ยมันสนุกแล้ว แต่ถ้าพอไป 2 ไป 3 ไป 7เนี่ยมันจะยิ่งมันมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วก็คือตลอดการเดินทาง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือมันจะเป็นการเดินทางที่มันสนุกจริง ๆ แล้วก็แต่ละทริปที่ไปเนี่ยนอกจากที่เราจะได้สาระแล้ว ความสนุกที่พิธีกรแต่ละคนที่เขาดึงออกมา character ของเมืองนั้นเนี่ยมันสุดจริงๆ ก็อยากให้ติดตามดูนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาแบบสาระจริง ๆ ไปที่พี่นิว แต่ถ้าอยากได้สาหร่ายไมเคิลกิติศักดิ์
เขากำลังจะบอกว่าเขาเป็นคนแบกพวกคุณทุกคนนะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ใช่ป่ะ
ใช่
นี่ก็สื่อเหมือนเขาแบกรายการเหมือนเขาบอก
ใช่ ว่าเอ๊ะเราเป็นน้องเล็กแล้วเราแบกพวกพี่เนี่ยมันเหนื่อยนะอะไรเงี้ย
เนี่ยแบบ ผมน่ะก็ทำงานมาได้ 5 ปีแต่ผมก็ต้องไปกับทุกคนแหละครับ
ใช่ใช่ใช่
มันขาดผมไม่ได้มันขาดผมไม่ได้
ตัวยืนมันคือเด็กๆคือเด็กรุ่นใหม่พี่
เอ้าพี่เขาบอกพี่รุ่นเก่า
ไม่กูไม่เคยไปกับมัน
ครับก็สนุกมากครับสำหรับรายการของเราตลอด 10 ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
โอเคให้แต่ละคนเป็นตัวแทนก็ได้พี่นิวฝาก
ครับผมก็ฝากรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกด้วยนะครับ พรุ่งนี้นะครับวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเปิดนะครับ ช่องอมรินทีวี ช่องอมรินทีวี HD 34 นะครับ 10:15 นะครับ เป็นเทปที่ผมกลับมารับหน้าที่พิธีกรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะพาไปเปิดประสบการณ์ First Experience กันนะครับ ที่มาเก๊าจูไห่ก็ฝากติดตามด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ